สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาเก็บผักบุ้งคือเก่านะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ผักบุ้งอยู่ข้างบ้านนะครับ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เลย นี่นะ ชึบ อดใจไม่ไหว นี่เนาะ เก็บไปกินกับป่นนะครับมื้อนี้ นี่ อันนี้ผักบุ้งปลอดสารพิษเนาะครับเนาะ อันนี้ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เลยนะครับ อันนี้เพิ่นได้รับ เขาเรียกว่านะ ปุ๋ยจากขี้งัวนะครับ ตัวนี้ ยอดใหญ่ๆ เลย เบิ่งนะครับ นี่ อันนี้ผักที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ นี่นะ ได้มาแล้ว ผักบุ้งยอดใหญ่ๆ เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้บ่ได้กินดิบนะครับ แต่ผมจะเอาไปลวกก่อน เดี๋ยวไปเก็บผักอีกชนิดหนึ่งก่อน มาล้างบ้านนี่นะครับ ดึงดึง นี่ โอ้ย ออกดอกก็ล่ะ นี่นะครับ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักคาดนะครับ กินกับป่นกบเนาะ ใส่อ่อมก็ได้นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นมาเพิ่นก็อยากออกดอกแน่นะครับ อยากออกดอกแน่ เพราะว่าใกล้เพิ่นจะหมดฤดูแล้วนะครับ เป็นพืชที่หากินได้เฉพาะช่วงฤดูฝนนะครับ ตัวนี้ ฤดูอื่นนี่ก็สิยากแน่นะครับ นี่นะครับ กินนี่แซ่บขนาดนะครับ กินกับป่น เพิ่นจะออกหืนๆ แน่ แต่ก็อร่อย โอ้ อะไร เขือ อันนี้เป็นเครือหมากถั่วแปบนะครับ บ้านเฮาเนาะ แต่ก็ โอ้ย ดกขนาดนะครับ กำลังดอก นู่น ต้นดอก ส่วนมาอีกอย่างหนึ่ง อันนี้วางไว้ก่อน อันนี้ เดี๋ยวจะเก็บ พาเก็บอีกอันหนึ่ง เป็นมะแข้งขมนะครับหน่วย ต้นเดียวที่เหลืออยู่โอ้ยต้นนี้เป็นน้ำ เก็บยากขนาดเลย ต้นนี้เป็นน้ำเนี่ยเก็บยากเลยนะครับต้นนี้ โอ้ โอ้ ต้นนี้เก็บยากครับเป็นน้ำ แล้วผมจะพาไปอีกต้นหนึ่ง ต้นที่มันบ่เป็นน้ำดีกว่า ในเล็กหน่อยนะคะ มากับเจ้า หลังอ่านทุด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  ผักปลอดสารพิษหลังบ้านนะครับตัวนี้ ต่อไปนี้ก็สิมีเสียงรบกวนเลยนะครับเพราะว่าเสียง หมู เลี้ยงหมูไว้ยังคันได้ให้ อาหารเพิ่นอยู่ อันนี้ก็สวนยางพารา ลุง เพิ่นมากรีด นี่นะครับ ตู้ ATM กดได้เขาเรียกว่า เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ก่อน นี่นะฮะ แข้งขม ต้นนี้จะรู้สึกว่าสิเก็บง่ายอยู่นะคะ เพราะว่า เพิ่นบ่มีน้ำ นี่ ซึ่งที่บ้าน ผมมีนะก็จะมีสองแบบเนาะ แบบแรกอะ ที่แบบมีน้ำเมื่อกี้เลยครับ ตอนนี้แบบบ่มีน้ำ จะเก็บง่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ มาสุกๆมันจะแนวนี้นะครับเอาไปเพาะ เอาไปโรยไว้นะครับหน้าฝนมาเพิ่นก็จะเกิด เป็นพืชที่หากินยากนะครับ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรด้วย จุดเด่นเพิ่นก็คือ เวลาขบเข้าไปจะรู้สึกลักษณะ ขมๆนะครับ แต่ว่าเวลากินน้ำลงไปหวานๆนะครับซึ่งเป็น พืชที่ แปลกนะครับ บ้านผมเอิ้นมะแข้งขมเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกว่ามะแว้งหรือเปล่า ผมก็บ่ จำบ่ได้คือกันนะ ลักษณะหน่วยก็สิแตกต่างกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งนะครับ ว่าลักษณะที่ ต้นมีน้ำกับบ่มีน้ำนะครับมันเป็นอะไร นี่ จะมีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวลายๆนั่นคือต้นที่มีหนามนะครับ ที่บ่มีลายก็คือต้นบ่มีหนามเนาะ ปะครับ กินกับต้มกบกัน ได้ผักปลอดสารพิษแล้ว ไปกันเลย วันนี้กินกับเมนูอะไรเนาะวันนี้ ชึบ นี่ต้มกบครับผม มาครับ เฮ็ดกับข้าวนำกันครับผม